สวัสดีท่านผู้ชมครับเรานำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษคู่ประจำวันศุกร์ที่หนึ่งมกราคมเวลาตีสามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการเยือนของแอสตันวิลล่าครับสำหรับในส่วนของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สองของตาราง Premier League อังกฤษครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดมีอยู่สามสิบคะแนน ส่วนฝั่งของทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ห้าของ Premier League อังกฤษครับ แข่งไปแล้วสิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนเกมนี้สำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากครับถ้าพวกเขาสามารถเก็บสามแต้มได้ก็จะไปแข่งเท่ากันกับลิเวอร์พูลที่สิบหกเกมแล้วก็จะมีแต้มเท่ากันอยู่ที่สามสิบสามแต้มครับการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ดูจะสนุกมากๆครับโดยเฉพาะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูด้วยนะครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านครับประตูเป็นดาบิดเดคาครับกำลังมีอารอนบิสกาไบยี่แฮร์รี่แม็กควายลุคชอครับกลางมีสกอตแม็กโทเม่คู่กับเฟร็ดครับสามแนวรุกเป็นเมสันกรีนวูดบรูโน่แฟนเดสมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็กองหน้าเป็นอองโตนี่มาร์เซียลครับ มีแฟนๆแซวว่ากรีนวูดนี่เป็นเอ็มกรีนวูดว่าเอ็มบัปเป้นะครับผมขออนุญาตแซวเล็กน้อยนะฮะ ฝั่งแอสตันวิลล่าครับ แข่งน้อยกว่า ใครเพื่อนเลยก็ว่าได้นะครับในกลุ่มของผู้นำครับมาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับประตูเป็นเอเบโนมาร์ติเนสกองหลังมีแมตตี้แคชคอตนี่เฮาส์ไทรอนมิงส์แมตต์ทาร์เก็ตครับกลางมีจอห์นแม็กกินดักลาสลุยส์ครับสามแนวรุกเป็นแจ็คกิริชลอสบัคลีย์อันวาเอกาซี่และกองหน้าเป็นโอลี่วัตคินส์ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ กุนซือดีนสมิธครับวันนี้ดวลกับโอเล่กุนาโซชาในส่วนของผู้บรรยายครับทุกท่านอยู่กับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับขอให้มีความสุขกับการรับชมแล้วก็การดูฟุตบอลทั้งในการจำลองแมตช์การแข่งขันของเราแล้วก็ในส่วนของการแข่งขันจริงด้วยนะครับผม เอาครับเกม ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเริ่มนะครับแมนยูเจ้าบ้านได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับ คู่นี้เพื่อนๆจะได้รับชม ช่วงเวลาดึกของคืนนี้ครับเวลาตีสามครับทางช่อง True Premier Football ช่อง เอช ดี หนึ่ง แล้วก็สองนะครับผมอ่าครับดูเกมครับแมนยูขึ้นมาเฟร็ด เฟร็ดคืนแม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่ขวามีจับครับกรีนวูด รับจากแม็กโทมิเน่จัดโยก <laughs> ไม่ผ่านครับว่าติดทางนั้นแมททาเกต ไอซ์ลาจะสวนไม่ได้ครับนุนมาอันบิซาก้าแม็กโทมิเน่ให้ที่เฟร็ดแล้วดีต่อที่บรูโน่บรูโน่จะเลือกมาย้อนติดคอดี้เฮาส์ครับดักลาสลุยส์ เอาขวาเร็วครับที่อันวาเอกาซี่ทางมีปักลีรอเชื่อมมานะครับที่โอลิวัตกินส์เติมมาที่แจ็คกิริช กิริช ซ้ายมีหนุนมาแต่ว่าแม็กกินตักให้กับโอลิวัตกินมองต่อที่แจ็คกิริชแล้วดูครับลอสบักลี่มาที่วัตกินส์ยิงโอ้โหติดบล็อกมา ซัดทักทายของแอสตันวิลล่าครับโอ้โหเกมเร็วเหมือนกันนะครับ กิริชยังได้ครับวิลล่า ดักลาสบาที่แมตตี้แคช ต่อที่ดักลาสลุยส์ คอนนี่เฮาส์เฮาส์โอ้โหดูงัดให้ขวางมาตรงกลางก็ไม่กิน เอาขึงแมนยูบ้างครับทางด้านแอสตันวิลล่า ทาร์เก็ตแมทเกตมาที่วัตซินแล้วกิริชเติมมาซ้ายอ่าครับดูจังหวะนี้ไม่เปิดครับย้อนขึ้นกลับมากิริช บอลเท้าต่อเท้านี่เน้นความแม่นยำแล้วก็เร็วครับฝั่งของแอสตันวิลล่าจะเปิดเข้าไปติดสกอตแบ็กโทมินี่ครับโอ้โหแล้ว อ๋อได้ทุ่มเลยครับ แม็กกินส่วนที่กิริชยังขึงเจ้าบ้านอยู่ครับทีมเยือน แมททาเกตมาถึงแม็กกินแล้วดูบาร์คลีย์ตรงกลางมีขยับเชื่อมที่ดักลาสลุยทะลุช่องมาแล้วโอ้โห วาริกาเข้าไปถึงก่อนทางด้านลอสบัคลีย์อะไรครับ เกมนี้มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ทั้งแมนยูแล้วก็แอสตันวิลล่าต่างที่ต้องการที่จะเก็บสามแต้มสำคัญนี้ให้ได้นะครับอ่าครับดูจังหวะหนีของวิลล่าต่อออกมาที่กิริสซ้ายต้องย้อนคืนที่แม็กกินเจอขวางอยู่สองครับกิริช ไหลเบาๆให้กับทาเกตกลับมาหยอดใหม่เลยครับที่แม็กกิน ไทโรนมิงส์นี่เซนเตอร์แบ็กได้หนุนมารอเชื่อมช่วยแล้วนะครับกิริชให้มาแล้วดู แมททาเกต หลอกมาที่แจ็คกิริชอัพมาในกรอบเขตโทษแล้วโอกาสของกิริช ที่ขาช่องอยู่ยิงยังไม่ได้ครับแม็กกิน ขวางมานอกกรอบเขตโทษมีดักลาสหลุยแล้วที่โอลิวัตจินซัด <laughs> ติดแบ็กไกวครับมาที่ยังดีอยู่นะครับของแมนยู คือแอสตันวิลล่าเนี่ยแข่งน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งเกมด้วยนะครับ ส่วนแมนยูก็แต้มตามลิเวอร์พูลอยู่สามแต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดด้วยนะครับ ถ้าเกมนี้เก็บสามแต้มได้ก็จะทำแต้มไปเท่ากันกับลิเวอร์พูลที่สามสิบสามแต้มอย่างที่เรียนไปในช่วงแรกเลยครับ ลองดูว่า ทีมอะไรจะเก็บแต้มสำคัญนี้ได้เลยครับมาเซียว มาซ้ายกับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคืนที่เฟร็ดอ่าก็มาอยู่ขึ้นมาบ้างในเขตโทษแล้วเฟร็ด จะสับหลอกก็ไม่ผ่านครับแรดฟอร์ด ไปขึงต่อแล้วตักเข้ามาครับขึ้นมง ติดทางด้านไทโรนมิงซับมงสกัดมาโอ้ความขยันของมาบิซาก้าครับแมนยูก็ยังได้ครองลุยต่อ บุกกดดันใส่วิลล่าครับ เฟร็ด กลับมาตั้งที่เอริกไบเย่ เฟร็ดบอลพักที่เขาบ่อยนะครับวันนี้ ดูการซับบอลแล้วคืนที่ลุคชอแรดฟอร์ดผ่านมาหนึ่งครับแรดฟอร์ดเจอด่านที่สอง โยกขึ้นมาที่เฟร็ดตรงกลาง เรางัดให้มาที่ลุคชอนะครับซ้าย กลับมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด โยกหาช่องจ่ายจะให้กับบรูโน่ไกลๆนะครับบรูโน่จะพลิกเจอบัคลี่ดักแล้วครับโอ้โหด้านหลังยังทันอยู่ครับแดนกลาง ดักลาสลุยส์มาแล้วครับโอลิวัตกินส์ วัตกินส์เล่นกับบัคลี่ บัคลี่ซ้ายมาแล้วเห็นช่องตรงนี้แล้วโขกตั้งเข้ามาโอ้โห เมื่อแจ็คกิริชครับ น่าจะ เจ้าตัวเหลื่อมไปก่อนนะครับ จังหวะให้ช้าไปหน่อยครับ ลอสบาร์กลีย์ครับเห็นกิริชเติมมาทางซ้าย ถ้าวิลล่าชนะด้านนี้ก็แต้มจะขยับไปเป็นยี่สิบเก้าแต้มนะครับก็จะเหลือตามแมนยูเต็ดอันดับสองอยู่เพียงหนึ่งคะแนนเลยครับโอ้ต้องลุ้นกันนะครับคืนนี้สำหรับแฟนๆทั้งสองทีม อย่าลืมนะครับทางช่อง ทู Premier Football ช่อง เอช ดี หนึ่ง แล้วก็สองครับเวลาตีสามนะครับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้วางยาวๆมาก็เข้ามือในการครับครึ่งแรกครับ หรือว่าห้าทีสุดท้ายครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ ไมทาเกตงัดมาให้กับลอร์ดบัคลีย์อ่ากับกิริชเจอแม็กโทเมเน่มาพัวพันอยู่ยังจ่ายลอดขาของแม็กโทเมเน่มาได้ แมทาเกตหนุนสูงแล้วครับรับจากกิริชมาอ่ากับซ้ายของทาเกตยังไม่เปิดครับกิริช วนมาด้านนอก โอ้เหมือนจะเอาให้ชัวร์ครับจังหวะนี่ครับต้องมาตักเข้าไปใหม่แล้วไปกินหมงตั้งบัคลีย์บัคลีย์ไม่มีช่องครับแมนยูก็ยืนโซนกันแน่นอ่าครับโอกาสของดักลาสลุยส์ แล้วแม่ไม่เลือกจะยิงไกลครับโอ้โหดูครับรอเพื่อนเติมก็แน่นไปหมดแล้วเลยครับแมนยูโซนวันนี้ วัตกิน แม็กกินก็จบสี่สิบห้านาทีแรกครับโอ้โหกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างเน้นความรัดกุมแล้วก็แม่นยำครับยังทำอะไรกันได้ไม่มากในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกแต่ก็ดูครับวันนี้ Slow off at the office ของทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่ครับ ส่วนร่วมกับเกมน้อยมากเลยครับ โอ้เป็นอีกเกมที่แมนยูเต็ดในแดนกลางเนี่ยบอลไม่ถึงบรูโน่แฟร์นันเดสในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกนะครับ เอาตัวก็ออกการเซ็งอย่างชัดเจนเลยครับ เราดูว่าครึ่งหลังน่าจะเน้นมากขึ้นครับสำหรับทั้งแมนยูแล้วก็แอสตันวิลล่าครับ เอาครับเกมครึ่งหลังเริ่มเลยครับแอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์คลีย์ขึ้นมาที่ดักลาสลุยส์ โอลิวัตกินส์วัตกินส์เห็นทางขวามาแล้วครับโอกาสของอาวาเอกาซี่ เอกาซี่ไม่เปิดเข้าไปนะครับรอ วัตกินส์มาเชื่อมแล้วดูดักลาส โอ้โหให้มาที่เอกาซี่ เอาโอกาสเปิดเตะลูกชอครับล็อกไปได้ เราดูว่าจะสู้กันอย่างไรครับ ใช้เวลาครึ่งแรกหมดไปแล้วทั้งสองทีมสี่สิบห้านาทีครับยังดูเชิงกันอยู่ครับยังเน้นรัดกลุ่มไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้แลกกันเต็มที่อ่ะครับเต็มมุมของแอสตันวิลล่า แจ็คกิริชกิริชเปิดเสาแรกครับโฉบมาโอ้โหแล้วป้ายังดีที่บังไว้ได้ครับบานบิซาก้าคืนที่เฟร็ด แมนยูเต็ดเกือบจะโดนจังหวะโฉบเข้ามานะครับของฝั่งวิลล่า เลกา ให้กับเฟรดครับมาที่ลุคชอชอออกซ้ายที่แรดฟอร์ด ด้านในครับบรูโน่บรูโน่เห็นเติมมานะครับชออากับการนี้ของแมนยูที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยก ให้ซ้ายที่ชอแล้วเบิร์นมาถึงมาเซียวมาเซียวโอกาสโอกาสของมาเซียวครับคือที่แรดฟอร์ดยังไม่มีช่องจะยิงครับทั้งแรดฟอร์ดก็มาเซียวไมค์โทเน่เปิดเข้ามาครับเราขึ้นโมงตั้งคิดดูมาที่วานบิซาก้าทัดแล้วแล้วติดครับเข้าทางของอองโทนี่มาแต่งเข้าซ้ายครับแล้วโอ้โห นั่นแหละครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอองโตนี่มาเซียวครับ โอ้โหลูกจะ จังหวะของวันบิซาก้านิดโอ้โหรู้สึกว่า จะเปิดหรือจะซัดนี่ต้อง ดู replay นะครับ โอ้เจ้าตัวจะเปิดครับแล้ว กลายเป็นบอลมาเข้าทางครับวานบิซาก้าแล้วไหลต่อให้กับอองโตนี่มาเซียครับ โอ้แล้วดูซัดได้สายนี่เฉียบขาดมากครับอองโตนี่มาเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยูเจ้าบ้านนำแอสตันวิลล่าอะไรครับ โอ้โหใช้เวลา รออยู่นานเลยครับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้ทีที่ห้าสิบแปดครับหนึ่งศูนย์ครับอองโตนี่มาเซียวโอ้โหเป็น ประตูเบิกร่องสำคัญของเกมนี้แล้วนะครับอองโตนี่มาเซียว
Goal for Manchester United.
ถ้าทำได้แบบนี้นะครับในการแข่งขันจริงเนี่ยสามแต้มนี้สำคัญของแมนยูก็จะ
Number nine, Anthony Martial.
ไปเท่ากับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลแล้วด้วยนะครับ อ่าครับต้องดูว่าเวลายังเหลือครับสำหรับแอสตันวิลล่า ตนเจ้าบ้านนำแล้วนะครับ คอนนี่เฮาส์โอ้โหแมนยูก็พยายามไล่บี้บีบหาช่องจ่ายเสียนะครับโอกาสแมนยูดักได้โบโน่หิดซ้ายที่แรดฟอร์ด ที่เฟรดเฟรด ให้กับบรูโน่ครับแรดฟอร์ดเชื่อมกับบรูโน่ดูจังหวะเขาทำของแมนยูเริ่มชิงกันเร็วขึ้นนะครับ คือมาที่ลุคชอชอแรดฟอร์ดให้กับชอล็อบมาที่บรูโน่บรูโน่พลิกมาขึ้นมาที่แรดฟอร์ดดูจังหวะพลิกมาแรดฟอร์ดหาช่องยังไม่ได้ครับมาที่เฟร็ดแล้วอองโตนี่มาเซียวแล้วโอ้โหบรูโน่ได้จบอ่ะได้ยิงครับผู้เล่นของเอสเปร่าไม่โดนบอลเลยครับแต่ว่าจบไปติดบล็อกครับของบรูโน่อ่ะครับแมนยูลุยต่อบอลเร็วขึ้นชัดเจนครับพอนำบรูโน่บรูโน่ให้มาที่แม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่คืนเฟร็ดเฟร็ดยังยิงไม่ได้ครับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ใช่กินบุตรโอ้ ไม่น่าจะไป โดนแขนแล้วครับบอลจังหวะยิงของเมสันกรีนวูด โอ้พอนำเราเล่นเร็วขึ้นมากครับแมนยู พยายามจะ กดดันแอสตันวิลล่าต่อเนื่องครับเพราะหนึ่งประตูนี้ก็ยังวางใจไม่ได้ครับอ่ะครับต้องขยับแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอตแม็กโทมิเน่ครับ เปลี่ยนกับเนมย่ามาติชแล้วก็ ฝั่งของแอสตันวิลล่าครับถอดดักลาสลุยออกไปแล้วก็ส่งคอร์เนอร์ฮูดิเฮดลงมาครับ นาทีที่ หกสิบเก้าครับเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับ ดินสมิธกับโอเลกุนาโซชา ฮูริเฮนที่แมตตี้แคช คอร์เนอร์ฮูริเฮนสำรองลงมาครับสัมผัสเบาเลยนะครับ ของตัวนี้มายาวนะครับมาซัดประตูให้กับแมนยูครับยิงด้วยซ้ายครับผ่านมือของเอเรียโนมาติเนสเข้าไปอุ้มจะวางยาวก็ติดบูโน่ก็ต้องมงย้อนกลับมาตั้งเกือบจะโดนมาเชาฉกไปนะครับอ่า คอดี้เฮาส์ ชอนแม็กกินครับซ้ายขออยู่แล้วครับต้อง เร่งนะครับกิริช เจ็ดสิบสี่นาทีครับ แอสตันวิลล่าต้องเร่งเครื่องเดินเกมเต็มที่เลยครับแม็กกิน โอ้ให้ยังตามมาเก็บได้ครับแมทเกต เปิดเข้ามาแล้วโบกตั้งย้อนคืนครับแล้วเบิ้ลเข้าไปครั้งหนึ่งติดไม้ควายแต่ก็โอ้โห มี เสียงทวีดังขึ้นแล้วนะครับ ลำหน้าครับลอสบัคลีย์ครับ โอ้คือเปิดเข้ามาแรงแล้วจะหม่งตั้งย้อนให้กับเพื่อนที่อยู่แถวสองครับกลายเป็นว่าจังหวะเบิ้ลต่อเนื่องนี่เป็นลำหน้าของลอสบัคลีย์
Substitution for Manchester United
อาครับมีขยับเพิ่มครับฝั่งของแมนยู
coming off the pitch, number seventeen,
ส่งปอป็อกบาครับ
Fred, to be replaced by
ลงมาแทนเฟร็ดนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ
number six, Paul Pogba.
ผมถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้หน้าที่ของเฟร็ดครับสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไปครับเป็นปอป็อกบาลงมา เสริมในแดนกลางครับโอเลกุนาโซชา อ่าครับแอสตันวิลล่ากลับมาครองบอลได้มากกว่าแมนยูไนเต็ดครับหลังจากที่เสียประตูก็ต้องลุยนะครับเอกาซี่มาเองเลยครับทางขวามีลูกชอยิงประคองไว้ครับไม่ให้มีช่องจะเปิดเข้าไปง่ายๆ แมตตี้แคช ดูครับแมนยูอยู่กันแน่นนะครับแม็กควายวันนี้คุมแนวรับเนี่ยเหนียวแน่นเลยนะครับ ขอเดินฮูริเฮน หาช่องเจาะแมตตี้แคช ไปเองแล้วครับจะเลื้อยก็ต้องย้อนคือมาอูเทน แถวสองมีลอสบัคลีอาครับหาช่องโอ้โหลิวัตกินก็ยังพลิกไม่ได้ครับเปิดมาก็ติดลูกชอครับโอ้โห ดูครับโอกาสที่จะหาทางเจาะของวิลล่าครับ กลายว่าแมนยูอยู่ในแดนของตัวเองนี่ครบสิบเอ็ดตัวผู้เล่นแล้วนะครับ เปิดเข้าไปใหม่ครับจะบอมว่างติดแม็กควายห้าทีสุดท้ายครับแล้วโอ้โหดู จากอากาศจ่ายมาให้กับโอลิวัตกินแต่งเองเข้าซ้ายโอ้โหยังว่าติดบล็อกของวันบิซาก้าครับปูแมนยู โอ้สมาธิต้องมีครับถ้าจะเก็บสามแต้มนี้ให้ได้ในบ้านนะครับแมนยู แรดฟอร์ด ปอกบาอ่าครับปอกบาก็เล่นใกล้ๆครับ เล่นกับเวลาครับบรูโน่งัดข้ามมาโอ้โห กลายเป็นว่าไปจ่ายเสียครับบรูโน่ นะครับอีกหนึ่งของแมนยูครับเป็น ทางด้านแดเนียลเจมส์ลงมาแทนเมสันเอ็มบัปเป้นะครับขออภัยครับเป็นเมสันกินวูดนะครับผม <laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ คอนนี่เฮาส์ฮูเทน เอกาซี่งัดมาทดเวลาสามนาทีแล้วครับเวลาของวิลล่าเหลือไม่มากแล้วโอ้โหดูต้องขึ้นมาหมดแล้วเติม มาที่แคช ก็ ดูลูกชอครับยืนขวางยืนบังไว้ไม่ให้เปิดเข้าไปเลยครับคืนกลับมา โอ้โห ดูท่าทางแล้วจะไล่ไม่ทันแล้วนะครับ แม็กกินอ่ะครับยังมีเวลาอยู่ ช่วงท้ายๆเอาไม่เปิดเข้าไปเลยครับโอ้โหแมททาร์เก็ตครับวนมาใหม่เอาจะเอาให้ชัวร์ครับแล้วเปิดมาก็ติดเลยครับลูกชอมงสกัดได้แล้วก็โอ้โห จบเกมเลยครับการว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับใน FIFA ยี่สิบเอ็ด เก็บสามแต้มสำคัญไปครับอย่างไรก็อย่าลืมไปชมของจริงกันด้วยนะครับเพื่อนๆค่ำคืนนี้เวลาตีสามครับทางช่อง ทู Premier Football ช่อง เอช ดี หนึ่ง แล้วก็สองนะครับสำหรับในแมตช์นี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งแมนยูแล้วก็แอสตันวิลล่าด้วยนะครับรับชมถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องของเราไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้รับชมไทยมีความสุขในวันปีใหม่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดปีนะครับผมสวัสดีครับ